คำสั่งต่อไปครับที่เราจะมารู้จักกันก็คือคำสั่ง modify นะครับ จากเมื่อกี้ครับที่เราได้รู้จักคำสั่ง draw ไปแล้วนะครับคำสั่ง draw ที่เราใช้เนี่ยนะครับหลักๆก็คือจะมีคำสั่ง line นะครับคำสั่ง polygon นะครับ แล้วก็คำสั่ง circle นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูคำสั่งทางด้านขวามือนะครับที่จอเรานะครับก็คือคำสั่ง modify นะครับ ตัวแรกที่เราจะรู้จักครับก็คือคำสั่ง copy นะครับคำสั่ง copy ครับเป็นคำสั่งในการคัดลอกวัตถุนะครับคัดลอกวัตถุนะครับ อันดับแรกครับให้เราคลิกซ้ายนะครับ เลือก Circle นะครับ เพื่อสร้างวงกลมนะครับขึ้นมาขึ้นมาก่อนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับให้เราคลิกคำสั่งนะครับ Copy นะครับ ตอนแรกครับเราสังเกตดีๆครับ cursor เราเนี่ยครับจะเป็นรูปบวก แต่เมื่อไหร่ครับที่เราคลิก Copy นะครับ cursor ของเราครับจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกซ้ายที่เส้นวงกลมนะครับ คลิกขวานะครับ เพื่อหาจุดที่เราจะ Copy นะครับ ผมเลือกจุดกึ่งกลางนะครับ คลิกซ้ายลงไปนะครับ เลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับ แล้วคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ เลื่อนมาแล้วคลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการคัดลอกนะครับ วัตถุนะครับขึ้นมานะครับ นี่คือคำสั่ง Copy นะครับ ผมจะ undo กลับให้เหลือรูปเดียวนะครับ อันนี้คือเราสามารถ Copy ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติเรามีรูปที่เหมือนกันหลาย ๆ รูปนะครับ เราสามารถ Copy ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเครื่องจักรเรานะครับ มีน็อตเหมือนกันหลายตัว เราสร้างแค่น็อตตัวเดียวนะครับ เราสามารถ Copy ได้หมดเลยนะครับ Copy นะครับ ยังสามารถ Copy ระยะได้นะครับ ให้เราคลิกคำสั่ง Copy ครับ เสร็จแล้วคลิกซ้ายที่วงกลม คลิกขวาครับ หาจุดศูนย์กลางนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปทางขวานะครับก็ได้นะครับ แล้วลองพิมพ์ครับ ห้าร้อย enter นะครับ มันจะ Copy ไปทางด้านขวา ห้าร้อย นะครับ เราสามารถ Copy ระยะของวงกลมนะครับ ไปทางด้านขวา ห้าร้อย ได้นะครับ อันนี้คือคำสั่ง Copy นะครับต่อมาครับ ให้นะครับ เราลบออกนะครับ เสร็จแล้วให้เราสร้างครับ สามเหลี่ยมนะครับ มุมฉากขึ้นมา หนึ่งรูปนะครับ ขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ เราจะมารู้จักคำสั่งต่อไปนะครับ ที่ต่อจากคำสั่ง Copy นะครับ เรียกว่าคำสั่ง Mirror นะครับ Mirror จะเป็นคำสั่งในการสะท้อนวัตถุนะครับ ที่เรียกว่าคำสั่งกระจกนะครับ เมื่อเวลาที่เรามีรูปครับสองด้านเหมือนกันนะครับ เราสร้างแค่ด้านเดียวนะครับ จะทำให้สามารถประหยัดเวลาไปได้มากขึ้นเลยนะครับ ให้เราคลิกซ้ายที่คำสั่ง Mirror นะครับ สังเกตนะครับ cursor ทีแรกนะครับ เราจะเป็นเครื่องหมายบวก แต่เมื่อไหร่ครับที่เราคลิกไปที่ Mirror นะครับ cursor ของเรานะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมทันทีนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆทันทีนะครับ ให้เราครับคลิกซ้ายนะครับ ลากคลุมนะครับ ให้ เส้นของชิ้นงานนะครับขึ้นจุดนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวานะครับ คลิกหาจุดที่เราจะสะท้อนนะครับ เราจะเอามุมนี้นะครับ เราก็เลื่อนเมาส์ไปทางขวา เสร็จแล้วครับ ให้เราคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับ มันก็จะออกมานะครับ ก็เป็นการสะท้อนวัตถุนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ออกมานะครับ นี่คือคำสั่ง Mirror นะครับ หรือว่าคำสั่งในการสะท้อนวัตถุ หรือว่าคำสั่งกระจกนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำสั่ง Mirror นะครับ เราก็จะลบไปนะครับ เราจะดูคำสั่งต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปนะครับ ต่อไปครับให้เราสร้างเส้นขึ้นมาครับ สร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นตรงนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับคำสั่งต่อไปครับที่เราจะรู้จักกันก็คือคำสั่ง offset นะครับ จะอยู่ต่อจาก mirror นะครับคำสั่งนี้นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า offset นะครับ offset นะครับ จะเป็นการคัดลอกวัตถุนะครับ โดยมีระยะนะฮะระยะนะครับจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ ให้เราคลิก offset นะครับ เสร็จแล้วครับให้เราพิมพ์ขนาดนะครับ ผมจะพิมพ์ สองร้อย enter นะครับ เสร็จแล้วครับให้เราคลิกซ้ายที่เส้นนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ ให้คลิกซ้ายต่อนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกซ้าย แล้วก็เลื่อนเมาส์แล้วคลิกซ้ายนะครับ เส้นจะดีดออกมาเท่ากันครับ สองร้อย นะครับ บางทีอาจจะเรียกว่าคำสั่งในการดีดเส้นนะครับคำสั่งในการดีดเส้นนะครับ นี่คือคำสั่ง offset นะครับคำสั่ง offset นะครับ ผมก็จะลบนะครับ เพื่อเราจะได้ดูคำสั่งต่อไปนะครับ offset ทำได้ไม่ยากนะครับคำสั่งต่อไปครับ เราจะใช้คำสั่งนะครับ array นะครับคำสั่ง array นะครับ ที่มีกล่องสี่เหลี่ยมสี่อันนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับคำสั่งที่ที่ห้านะครับ ต่อจาก offset นะครับ อันดับแรกครับ ให้เราสร้างวงกลมนะครับขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับหนึ่งวงนะครับ ขนาดใหญ่หนึ่งวงนะครับ เสร็จแล้วครับให้สร้างวงเล็กอีกหนึ่งวงขึ้นมาที่นี่นะครับผมจะสร้างซ้อนข้างในครับอีกหนึ่งวงนะครับให้ได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะมีวงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่ที่ซ้อนกันอยู่ภายในนะครับ ทีนี้นะครับ array ครับจะเป็นการคัดลอกนะครับ วัตถุในแนวแกนหมุนนะครับ ผมคลิกที่ array นะครับ เลือกที่ polar array นะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาทางขวาครับ เราจะเห็นคำว่า select object นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราคลิกที่เส้นวงกลมเล็กครับสองเส้นเลยคลิกซ้าย เสร็จแล้วให้คลิกขวาครับอ่านะครับ เราเห็นคำสั่งนะครับ center point x y นะครับ ข้างหลังครับจะมีปุ่มที่ขึ้นว่า pick center point นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้หาจุดศูนย์กลางนะครับของ วงกลมใหญ่นะครับ ให้เราคลิกซ้ายนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะเห็นคำว่า total number of item นะครับ สี่ เราลองเปลี่ยนไปเป็น สิบ ครับ แล้วก็ enter นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ มันสามารถคัดลอกวัตถุในแนวแกนหมุนขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือคำสั่งนะครับ array นะครับคำสั่ง array นะครับ นี่คือคำสั่ง array